ดีค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขายนะคะ วันนี้วันที่ ห้า พฤษภาคม ตอนนี้เวลาประมาณ สี่โมงครึ่ง ห้าโมง สี่โมงครึ่ง เอาบรรยากาศในสวนมาฝาก มา ดูผักหวาน ไม่ได้มาดูมานานละ รอบเก็บตก จะปล่อยละ จะไม่เก็บแล้ว เอามารอบเก็บตกสักหน่อย มารอบเก็บตกกันสักหน่อย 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 เอาอีกสักแกงหนึ่ง <laughs> แกงใส่เห็ดพรุ่งนี้ อีกมื้อเดียวก็โอเคละ อีกมื้อเดียวก็โอเคละ นี่ก็จะสุกแล้วเนี่ย เอาต้นนี้สองต้นเมื่อกี้ ต้นใหญ่เลยขี้เกียจไปละ ต้นใหญ่ขี้เกียจไปละ เอาสองต้นนี้พอ แกงพรุ่งนี้ เนาะ <laughs> เอาแกงเดียว มื้อเดียวสองเท่า กินอะไรมากมายเยอะแยะ ทีนี้ติ๊กก็จะปล่อยแล้ว ติ๊กจะไม่เก็บละ แต่รอบนี้เก็บอีกหน่อย <laughs> เห็นแล้วก็คันมือ ว่าจะไม่จะไม่แล้วนะ <laughs> อดไม่ได้ ว่าจะไม่จะไม่แล้ว เอาซะหน่อย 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 เนาะ พอแกง ไม่ต้องอะไรเยอะแยะมากมาย ในชีวิต ชีวิตคนเราดิ้นรนไป ถ้าไม่มีหนี้เนี่ย โอ้ย พอพอ พอเพียง เพียงพอ แต่ตอนนี้ยังมีหนี้ ตะไคร้ ตะไคร้ก็เหลืออยู่ไม่กี่กอเอง นอกนั้นก็เกลี้ยง นี่ค่ะ เอาบรรยากาศ เอาบรรยากาศในสวนมาฝาก คุณสามีเปิดสายยันอยู่โน่น <laughs> คุณสามีเปิดสายยันอยู่โน่น ฟังเพลงสายยันอยู่ ทำงานไป <laughs> นี่ค่ะ บรรยากาศในสวน ตอนเย็นๆ มาฝาก ติ๊กอะไรก็ถ่ายแล้วก็ขาย ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เอาบรรยากาศมาฝาก มาเก็บผักหวานไปแกง รอบเก็บตก <laughs> รอบเก็บตกค่ะ รอบเก็บตก โอเคค่ะ ติ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ